New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart รถยนต์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อเสื้อหนาว hoodie ของ Hara Jeans มีส่วนลดให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับ Grainey Granola Limited Edition กับ สอง รสชาติสุดกลมกล่อม White Christmas Flavor หรือรส Maple Apple และรส Chocolate Mint Gingerbread Cookie ในราคาเพียง ยี่สิบ บาท สะสมครบ สามร้อย บาทลุ้นของพรีเมียมมากมาย ด่วนของมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์และการรับชมจนจบนะครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ นัดต่อไปของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ คือเกม แมนเชสเตอร์ ดาร์บี้ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้ เวลาทุ่มครึ่งเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเริ่มโหมโรงด้วยการบอกว่าเขาเนี่ยมีไอเดียมีแนวคิดที่แหวกแล้วก็แปลกมากๆ ในการบุกมาเยือนยูไนเต็ด ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าเป๊ปเนี่ยคงไม่ได้บอกว่าเป็นแผนอะไรหรือว่าหมากอะไรนะครับ เขายังบอกต่อด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ดูเกมล่าสุดของยูไนเต็ดเลยแล้วก็จะขอดูวิธีการเล่นในบ้านของกองทัพปีศาจแดงก่อนนะครับ ก็คือดูเทปย้อนหลังแหละ แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเอริกเทนฮากนั้นน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างสำหรับเกมวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ แน่นอนครับ ประเด็นคือถ้ายูไนเต็ดชนะซิตี้ได้ พวกเขาจะทำแต้มไล่จี้ซิตี้เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ เพิ่มโอกาสในการจบ top four ให้สูงมากขึ้น แต่ถ้าจะแอบแอบหวังลึกๆ ถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกนิดๆสำคัญคือต้องเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้ในเกมสัปดาห์ถัดไป รวมถึงเกมเจอคริสตัลพาเลซที่เป็นเกมนัดตกค้างในช่วงกลางสัปดาห์หลังจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็น่าจะทราบกันไปแล้วนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะชาลตันไป สามต่อศูนย์ นะครับ นักเตะที่แฟนๆชื่นชอบที่สุดก็คือในรายของฟาคุนโด เปตรี ตัวริมเส้นฝั่งขวาที่ลงสนามแค่ ห้า นาที ในช่วงท้ายเกมบวกกับช่วงทดเวลานะครับ แต่ฟอร์มโดดเด่นมากทั้งการทำแอสซิสต์กระชากลากเลยผ่านคู่ต่อสู้ช่วยเกมรับวิ่งหนึ่งตัวประกบให้เพื่อน แฟนๆหลายคนก็อยากส่งข้อความไปถึงเอริกเทนฮากครับว่าโดยการที่ฟาคูเนี่ยเล่นได้อย่างน่าปั้นขนาดนี้แล้วก็ทำได้หลายอย่างมากๆ ก็เลยอยากให้ส่งดาวรุ่งคนนี้ครับฟาคุนโด เปตรีเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาครับ แต่ว่าสำหรับทางข่าวล่าสุดของฟาคูเนี่ยนะครับเจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าวทีสามจากเทเลกราฟระบุว่าวัตฟอร์ดทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยสนใจจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ แต่ถ้าถามแฟนยูไนเต็ดชาวไทยบางส่วนหรือว่าส่วนมากนะครับ ก็อยากให้ปล่อยยืมแอนโทนีอิลังกาที่ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยน่าประทับใจ แต่ว่าอีลังกากับข่าวปล่อยยืมตัวณเวลานี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่ายังไม่ได้มีออกมาอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้นะครับเกมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมายังเป็นการลงประเดิมสนามชุดใหญ่นัดแรกของคอบบี้ไมนูครับมิดฟิลด์วัยแค่สิบเจ็ดปีที่ได้ลงสนามช่วยเฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กทูวิเนในแผงมิดฟิลด์นะครับฟอร์มถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับขณะเดียวกันครับอเลฮันโดร กานาโชก็เล่นได้โดดเด่นครับแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้แล้วก็ต้องมาปรับความแน่นอนในการจบสกอร์ก็ตามนะครับแต่ว่าความมั่นใจในการกระชากลากเลื้อยตอนนี้มาเต็มครับเอริกเทนฮากเองนะครับก็พอใจให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับแต่ก็ติงลูกทีมในเรื่องของการจบสกอร์ที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้แหละครับที่แฟนต้องลุ้นก็คืออาการบาดเจ็บของดิโอโกดาโลที่ถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งว่าจะฟิตทันเกมพบแมนซิตี้หรือเปล่าส่วนอาการบาดเจ็บของดอนนี่ฟานเดเบกนะครับตั้งแต่เกมเจอบอร์นมัธเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตออกมานะครับพูดถึงคาราบาวคัพแล้วนะครับก็มีเรื่องที่ต้องอัปเดตสองประเด็นครับประเด็นแรกคือความประทับใจหลังเกมของเอริกเทนฮากกับดีนโฮเดนกุนซือชาวตันที่เป็นแฟนยูไนเต็ดตัวยงนะครับซึ่งดีนก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเทนฮากได้ให้ไวน์กับเขาเป็นที่ระลึกพูดคุยกันเล็กน้อยหลังจบเกมครับแล้วก็มีการมอบเสื้อแข่งพร้อมลายเซ็นนักเตะและก็ยังเชิญดีนโฮเดนเนี่ยแหละครับไปทัวร์ที่แคริงตันอีกด้วยเป็นการวางตัวแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ในแวดวงโค้ชที่เยี่ยมมากๆของเอริกเทนฮากครับและประเด็นที่สองคือผลในการจับฉลากนะครับยูไนเต็ดจะต้องพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับโดยจะบุกไปเยือนก่อนที่ซิตี้กราวด์ครับในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคมก็คือต่อจากเกมเจออาร์เซนอลนะครับก็ต้องมารอคอนเฟิร์มวันแข่งอีกครั้งว่าจะเป็นคืนวันไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคืนวันอังคารแล้วก็วันพุธนั่นแหละครับแล้วก็จะกลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในวันที่ สามสิบ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ในเลกที่สองครับโดยสิ่งที่หลายคนฮือฮาก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแมนซิตี้บุกไปแพ้เซาแธมป์ตัน ศูนย์ต่อสอง แล้วก็ตกรอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับนั่นทำให้ทีมที่แข็งที่สุดที่เหลืออยู่ก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ชนะเลสเตอร์มาในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็จะไปพบกับเซาแธมป์ตันในอีกสายหนึ่งนะครับแฟนๆก็เริ่มพูดถึงการคว้าแชมป์แรกในรอบหกปีของกองทัพปีศาจแดงครับหลังจากที่ได้ถ้วยครั้งสุดท้ายก็คือลีกคัพแล้วก็ยูโรปาลีกสมัยโจเซ่มูรินโญ่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แฟนช่องแฟนเพจคิดว่าเทนฮากจะคว้าแชมป์คาราบาวคัพประเดิมเป็นถ้วยแรกได้สำเร็จไหมครับคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ก็แน่นอนนะครับเราจะไม่ประมาทนิวคาสเซิลกันนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวซีซั่นนี้ผลงานก็ยอดเยี่ยมแล้วก็ยกระดับการเล่นได้ดีขึ้นมากๆเลยครับ กับข่าวล่าสุดของวอลเวคอสครับล่าสุดรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ระบุว่าเมื่อวันพุธเนี่ยตัวของวาลยังไม่ได้ฝึกซ้อมกับเบซิกตัสครับทั้งๆที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บมานะครับโดยที่ยูไนเต็ดนั้นตกลงทุกอย่างกับเบซิกตัสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าชดเชยกับเบซิกตัสราวสามล้านยูโร และดีลก็จะเป็นสัญญายืมตัวจากเบอร์ลี่ครับดีลนี้เนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเบซิกตัสเนี่ยสามารถหาตัวแทนของเวคฮอสมาได้สำเร็จนะครับซึ่งเบซิกตัสนั้นก็มีข่าวกับแวงซองอบูบากาดาวยิงทีมชาติแคเมรูนของอัลนาเซอร์ต้นสังกัดเดี่ยวคริสเตียโนโรนัลโดที่ซาอุดิอาระเบียนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วข้อสรุปของดีลจะเป็นอย่างไรนะครับห้าทีปีศาจแดงคลิปนี้ดูบอลกับแนทขอทิ้งท้ายนะครับว่าแม้ว่ายูไนเต็ดจะเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้แปดเกมติดต่อกันครับแต่ว่าโปรแกรมช่วงต่อไปโดยเฉพาะเกมเจอแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลในช่วงหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้ครับไม่ง่ายนะครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่จะชี้วัดว่าพวกแข็งแกร่งพอหรือไม่สำหรับการลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ครับเราต้องไม่ประมาทคู่ต่อสู้ทุกทีมนะครับแม้ว่าเราจะไม่กลัวทุกทีมพร้อมชนทุกทีมนะครับตามที่เอาละเราก็ต้องมีความฮึกเหิมกันใช่ไหมครับแต่แน่นอนครับเราจะไม่มองข้ามทีมไหนทั้งนั้นนะครับเราต้องเน้นไปทีละนัดครับตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้แล้วก็จับมือเดินไปข้างหน้าด้วยกันครับทุกท่านคิดว่ายูไนเต็ดจะเก็บได้กี่คะแนนในสามเกมลีกที่จะเข้ามาถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเจอแมนซิตี้เกมตกค้างกับคริสตัลพาเลสและเจอกับอาร์เซนอลจ่าฝูงในสัปดาห์หน้าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสามัคคีคือพลังสุดความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และเกรเน่